เอาได้รูป
ไม่สุพรรณ
ถ่ายวิดีโอเลย
ผมรู้จักกันเขาฝากมาพระพามาตะมินบุรีที่มาเอานี่ปต
ว่าโต
ทุ่งบานนั่นแมนอยู่หน่อยบ่แมน
ท
ไปหาเก็บมาใส่เนี่ย
เขาเรียกเห็ดอะไรนะ
ฮะ
เห็ดอะไรนะ
เห็ดไข่เห็ดรวม
ร้อยห้าสิบใช่ไหม
เห็ดไข่เหรอ
อะไร
เฮ็ดอิหยัง
ฮะ
เอาน้ำไปที่มา
ได้บักลายซะเนี่ย
เออผมต้นครับ
เอ้ย
โอ้ย
เมื่อยบ่เมื่อยบ่
เมื่อยครับเมื่อยครับ
ที่ไงว่าเป็นดอกเวลามันดันดี
อืม
ขอถามนะคะ
ปลาตัว
ขอบคุณค่ะ
แอดรถแอดรถ
นะ ว่าเขาเรียนแบบนี้ทุกมือ
นะ ไปสวัสดีครับ
ใจถึงรถว่าใดพอถึงที่พระนาเจียจริงนะ
ได้หลายบ่น่ะ
ไม่ได้
นะ
เห็นตาอยู่เนี่ย
ไอ้จริงโอ้เห็ดอย่างเนี้ยเนี่ย
เห็ดละโงก
ปลาตัว
อันนี้เนี่ยก็เห็ดนี่ละโงกนี่เห็ดนี่นี่นะเห็ดร่วม
ไป เห็ดไข่มีบ่
มีเห็ดไข่นี่ล่ะ
โอ
ไข่แน่
้
เจ้าจะทายบ่
เห็ดไข่แน่
เออ
จะทายบ่
อยากไข่แล้ว
โอ้ย
มาใหม่ก็มีเอาทายไป
นี่ว่าโชเฟอร์ นี่ว่าโชเฟอร์พาเขาเจ้าไปเก็บเห็ดน่ะ
แมนแมน
ขาประจำ
ตัวของป้า
โอ้เต็มรถอะเนี่ยว่าโถพุ่นน่ะ
ของปลาได้ไหนของ
ฮะ
ของปลาได้น่ะ
เปิดเบิ่งแน่เปิดเบิ่งแน่
ตรงนี้ต่อ
ฮะ พี่น้องเห็ดเห็ดเห็ด ไปเก็บเก็บใส่น่ะ
นี่นี่แหละ
เอานี่ล่ะฟองเอา
อ้าตัว
ตัวไก่เบิด
เห็ดละโงกอยู่ข้างล่าง
อันนั้นอันนั้นเห็ดเห็ดละโงกบ่น่ะ
อันนี้ก็เห็ดละโงกเออนี่ก็มีอยู่เห็ดละโงกข่อยก็อยู่ข้างล่างก็มีนี่แหละ
ป้าตัวเต็มกระตา ไปคุ้มค่าอยู่เนี่ย
ป๊าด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 ทุกอย่างมาจากบ้านนอกเนี่ย
นะ
เออ
นั่นก็ไป
โอ้ย
มันสิไว้เหรอ
ซ้ำฮะ บอนซ้ำปลูกไว้เองด้วยนี่ไหม
แมนครับปลูกเองละ
เออ แม่
พวกนี้ของพระดอก
ฮะ
ถามมันนี่ของพระเพิ่นฝากมา
<laughs> เออ
เนี่ยแมนเบิดเลยชุดนี่
อืม
เขาฝากมาขายน่ะเขาฝากมาอย่าง
นี่ นี่จังแมนของข่อย
เขาฝากมาอย่างพระ
อืมอืม
เพิ่นสั่งซื้อเด้
เออ
เอาพระก็ซื้อกินเฮ็ดดี
อ๋อแล้วมาก็ยังเบิดทีละแสน
เออ
พระบ้านเอง
พระเจ้าคณะจังหวัดมินบุรีโอ้
เออลุง เจ้าไม่ได้ไปน้ำเพิ่นบ่
บ่ว่าผมไม่ได้ไป
เจ้
นี่เดียอยากสวยเอาบ่นี่นี่คือของข่อย
ผมได้ไปแล้ว
เออ
เนี่ย
เจ้าเอาให้แล้ว
อันท่านได้สิบอก
<laughs>
แต่ว่าบักชาติสั่งแล้วล่ะ
ไปไกลวะเนี่ย
เพชรบุรีเนี่ยครับ
โอ้โห
จากนี้ไปร้อยสิบเจ็ดโล
ปะโถ เออ ครับ พาเบิ่งพี่น้องว่าได้บักพริกพร้อมตัวนี้ไหม
เอาทายบักเปียกไว้เพิ่นเบิ่งน้ำ
ปลาตัวมีหอดปลาบักพริกดิ
นี่
โอ้ซ้ำสวนเจ้าของแล้วเนาะ <laughs> ครับพี่น้องเบิ่งเห็ดเบิ่งเห็ด
รับปลูกไว้
เบิ่งเห็ดแล้วก็มาเบิ่งไม้ อันนี้ ไม้ลังนะครับ ของพี่สาว อยู่ เขตทวี คลองทวีวัฒนา นะครับพี่น้อง
เอาไปล้างเอา
ไม้ลังคนเฮ็ดขายเป็นมัดฮะ ไอ้แผ่นจักบาทครับเนี่ยไม้เนี่ย
ฮะ มาละสองร้อยแค่ละยี่สิบบาท
มัดหนึ่งสองร้อยนะครับพี่น้องมัด มัดนี่สองร้อยบาท กันซื้อเป็นแผ่น มัดหนึ่งมีเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ มัดละสิบแผ่นแผ่น มัดละสองร้อยกันซื้อเป็นแผ่นกับแผ่นละยี่สิบคือว่าแหละ โอ้งามครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ในช่อง ธานินท์กาแฟสะเดิดได้เด้อครับพี่น้องติดต่อได้ครับ ไม้สวยๆครับพี่น้อง สวยงาม เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเตียงเฮ็ดตัง
ฮะ
บนนั่งบนนอน ได้เบิด
มันได้เห็นน้ำมัน
เออ ไม้ลัง ไม้เนื้ออ่อนสวยๆครับใสออกมาเหลี่ยมแป๊ด พี่น้อง
เก็บมายังไง
หาสั่งนี่ส่งจำนวนจักแผ่นเนี่ยถึงจะไปส่งเนี่ย
ร้อยมัดขึ้นไป
ร้อยมัดขึ้นไปไปส่งครับ ส่งฮอดระยะทางจักกิโลครับ
ไปเบิดมาได้บวก
โอ้ยหาเขาสั่งไปสุราษฎร์เด่นใด
อยากให้เป็นขนาดนั้นเนาะ
เออ สั่งมาได้เด้อครับพี่น้องเด้อ
เขียนอยากจะว่าอะไร
โอ้งามครับไม่ ความยาวเท่าไหร่เนี่ย
เม็ดสามสิบเม็ดยี่สิบนะฮะ
ความยาว เมตรยี่สิบแล้วก็เมตรสามสิบ
นะฮะ
หน้าหาครับหน้าหาคือหน้าหา หานิ้วนะครับพี่น้อง
หนาสิบเจ็ดสิบหกมิล
เอ่อความหนา เส้นเส้นกว่า
มามาแล้วสอง
อันนี้เก็บมาไหมเนี่ยลงจากรถเมื่อกี้น่ะ
เด้อครับพี่น้องเด้อสนใจติดต่อมาครับ มีเป็นโกดังครับพี่น้อง รับส่ง พร้อม สั่งร้อยมัดขึ้นไป นะพี่น้อง ชมเห็นแล้วก็ชมไม่สวย นะครับ อันนี้ก็ ลูกค้ามาซื้อไหมวะครับ ฮะ <laughs> ลูกค้า
เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปหาไม่เอาเองเลยว่ามันน่าจะ
บ่แม่นบ่แม่นลูกค้าสิมาซื้อไหม มีหลายไส้ครับ เอาหมูหนาๆนี่ตัวตัวเท่าไหร่เนี่ย
ขาเอาไปขา
โอ้ไม่ขา
เขาไปไต่หมู่ไอ้เห็ดละโงกกันนะมันเขาแบบนี้เป็นเห็ดร่วมกันนะเขายกเป็นเห็ดกันนะ
ส่งครับพี่น้องส่งส่งส่งครับเด้อ
มันบานเขาติเขาบอกเอาเขาเตะกินมันนะ
สนใจสอบถามได้ครับพี่น้อง
เอาเนาะ
ในช่องธานินกาแฟสะเดิดนะครับเบิ่งแล้ว
โอ้ยคนฟังเสียงออกคนนี้
ก็กดติดตามกด ไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องธานินกาแฟสะเดิดนำเด้อพี่น้องเด้อสวีดัสสวัสดีครับผม